หก คุณสมบัติที่จประดับเทคนิคขั้นสูงต้องมีจประดับเทคนิคขั้นสูงต้องมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือเทียบเท่า และต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรจประดับเทคนิคขั้นสูง และผ่านการประเมิน สอง สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาปีที่ หก หรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือเทียบเท่าและได้ทำงานเป็นจประดับเทคนิคมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี และผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรจประดับเทคนิคขั้นสูง และผ่านการประเมิน สาม มีคุณสมบัติตามข้อ ยี่สิบเอ็ด สี่ เคยเป็นจประดับเทคนิคขั้นสูงตามกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้า เคยเป็นจปตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้างลงวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หรือเคยเป็นจปตามประกาศคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เรื่องความปลอดภัยในการทำงานของพนักงานลงวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรจประดับเทคนิคขั้นสูง และผ่านการประเมิน หก เคยเป็นจประดับวิชาชีพตามประกาศกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม เรื่องความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้างลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรจประดับเทคนิคขั้นสูง และผ่านการประเมิน